ล่าสุดครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงข่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับย้ำครับว่าทุกฝ่ายทั้งกองทัพรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ปรึกษากันก่อนจะดำเนินการใดๆมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทราบหน้าที่ของตนเองและก็ต้องมีความเป็นเอกภาพในการทำงานนะครับพร้อมกับบอกว่าไม่อยากให้เกิดกระแสหรือการปลุกปั่นใดๆว่ากองทัพกับรัฐบาลนั้นมีปัญหากันซึ่งจริงๆแล้วไม่มีปัญหาและสนับสนุนการทำงานกันเป็นอย่างดีและย้ำชัดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นต้องใช้สันติวิธีให้มากที่สุดครับด้านคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะครับว่าทุกฝ่ายยึดมั่นในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญหลักนะครับส่วนมาตรการในการรับมือกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็มีการพิจารณาไว้ทุกมาตรการขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแต่ทุกอย่างได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วซึ่งประเทศไทยก็จะเสนอกลไกแบบทวิภาคีหรือว่า JBC นี่แหละนะครับซึ่งเราใช้มากว่า 20 ปีแล้วก็เป็นประโยชน์มาโดยตลอดครับด้านกองทัพครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ย้ำนะครับว่ากองทัพสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธีนะครับและกองทัพครับจะปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญครับ เพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยและคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนครับ